โอเค สวัสดีครับ ผมเจ้าชายกุ๊ฟนะครับ ก็วันนี้กุ๊ฟจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บลอบนะฮะ <sighs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปูหรือเปล่านะฮะ แต่วันนี้กูวางลอบไว้ในป่านะครับ ก็เลยว่า เออ อย่างน้อยๆคอนเทนต์นี้ก็ยังยังช่วยกุ๊ฟได้ให้กุ๊ฟได้มีคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ว่า <coughs> วันนี้ไม่รับประกันนะครับว่าจะได้ผลงานหรือเปล่า เพราะกุ๊ฟคิดว่าถ้าเกิดกุ๊ฟรอผลงาน เพื่อนๆก็จะไม่มีคลิปดูเลย เออ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเก็บลอบกัน ตอนนี้ก็เริ่มจะสายแล้ว นะฮะ เฮ้ย ได้ปลาปีกแก้ว ได้ปลาปิ่นแก้วอีกแล้ว ปลาปิ่นแก้ว ตัวนี้ได้ได้โคตรบ่อยเลย นะ เป็นตระกูลเดียวกับปลาดุกนั่นแหละ แต่ว่า มันต้องได้หลายๆตัว ได้ตัวเดียวเอาไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวปล่อยกันดีกว่า โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเก็บลอบในป่ากัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกูด้วยนะฮะ เข้าป่ากัน จะมีอะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะมีอะไรเหยื่อยังอยู่เลย แล้วอีกอย่างคือวันนี้กูใช้เหยื่อปลาโคกด้วยนะครับ มันก็จะหง่อยๆนี่นะ เอาไว้งี้ก่อน ไป ต่อต่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เหยื่อยังอยู่เลย ตายหาแล้ว เหยื่ออยู่ครบ เพื่อนๆ วันนี้กูจะมีอะไรให้เพื่อนๆดูไหม เอาจริงๆ ดูดิ ไปต่อ เราต้องมีความหวังว่ามันต้องได้ตัวใหญ่ เงียว เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้น่ามี อ่ะไม่มีไอเวน แต่ว่าเหยื่อก็หมด รอบขาดไปเนี่ย ไปต่อ เฮ้ยทำไมน้ำมันขึ้นนะ คือจริงๆน้ำมันต้องลงแล้วนะดูดิ อันนี้มันคือข้างบนนะครับอันนี้คือข้างล่าง เห็นใบไม้ไหม แล้วมันขึ้นไวมาก โอเค มาแล้วหนึ่งตัว โหตัวกระตุ้น ได้แล้วหนึ่งตัว เฮ้ยมีปลามีปลากระโดด เอาฝนตก น้ำลงเชี่ยวแล้วดูดิ อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย ไป ตรอตรอ เฮ้ยอันนี้รอบเงาอันนี้รอบเงา อันนี้รอบเงา มีอะไรไหมอ่ามีนี่ไง ปูใบ ไอเวน ปล่อยเลยไม่เอา ไปต่อ อันนี้ก็ไม่มีโหอะไรวะ ต่อต่อต่อ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดู นี่ก็ไม่มี เฮ้ย อันนี้เหยื่อหาย ทำไมมีแต่ตัวเล็กๆ โอ้ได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 ้ หนึ่งตัว คือมีแต่ตัวเล็กๆกับเพื่อนๆดูดิ นี่ก็ไม่มี ก็ไม่มี ลูกนี้ขาดนะครับ <coughs> เห็นไหม ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยเพื่อนๆตอนนี้กูก็ขนลอบมาไว้ ทางจะไปเรือแล้ว แล้วเรามีอีกประมาณสามสี่ลูก ต้องมาเก็บ ดูสิ จะมีอะไรไหมอะ จะได้ปูไหมอะ ไม่ได้แล้วหนึ่ง คือแบบดูในป่านี้ดิ น่ามีตัวมากเลย อะไรวะ ลิงเหรอ มีลิงอยู่ ลิงมาอีกแล้ว ไป อีกสองลูก ลูกนู้นก็ไม่มี ลูกนี้ ก็ไม่มี ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่เรือนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กูด้วยนะฮะ หมดแรงแล้ว สนับสนุนโดยอร่อยปาก หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ติดต่อได้ที่เพจอร่อยปาก มาดูลูกนี้สิ <coughs> คือตรงนี้นะครับ มีรูเบิ่มเลย ก็เลยเอามาวางไว้หน้าหน้ารูมัน ไม่รู้ว่า จะมีตัวเข้าหรือเปล่า อ่ะ ไม่มี แต่ว่ารอบขาด แต่ว่าเหยื่อยังอยู่ อะไรวะ ครับ ได้แล้วอีกตัว นี้นะครับตก มารีบแล้ว ก็โอเคเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็กุ๊กก็เก็บมาหมดแล้วนะฮะ คือ อย่าเรียกว่าได้เลยนะ เรียกว่าไม่ได้ดีกว่า ถ้าใครติดตามกุ๊บอยู่ก็จะรู้ว่าป่าเนี้ย <coughs> ป่าที่เราเข้าวันเนี้ยกุ๊บไม่เคยพลาดนะครับ แต่วันเนี้ยมันไม่มีจริงๆนะฮะ คือปูมันถดถอยมาก จนแบบ โอ้ยเหี้ย เออ ก็จริงๆคลิปนี้จะไม่ลงหรอกนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ากุ๊บรอผลงาน ก็อย่างที่รู้ว่า คงไม่มีคลิปให้เพื่อนๆดูหรอกนะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือจะลุยป่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงไม่ค่อยจะดักข้างนอกแล้วแหละ หาในป่าดีกว่าเนาะ แล้วก็เปลี่ยนทำเลเปลี่ยนหมายกันบ้างนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ คลิปก็อาจจะสั้นๆหน่อย กูตัดทิ้งหมดแหละ ไม่เอาไว้อะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กูด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ